ที่ธนาคารก่อน ให้ใช้เครื่องหมายเดิมนะครับ ตัวแรกบอกว่าบวกเงินฝากระหว่างทางนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน ก็บวกนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน ต่อไป เช็คหักผิดบัญชีนะครับ บวกนะครับ ก็บวกเหมือนเดิม ห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะครับ เช็คค้างจ่ายนะครับ สี่รายการ หักนะครับ ก็หักเหมือนเดิม เช็คค้างจ่าย หมายเลขนะครับ สามเก้าสามศูนย์สอง ยอดเงินก็คือ เก้าหมื่น สามเก้าสามหนึ่งหนึ่ง ยอดเงิน สามหมื่น สามเก้าสามสามสาม ยอดเงิน สองหมื่น และ สามเก้าสามห้าหก ยอดเงิน หนึ่งหมื่น เอามารวมกันนะครับ เป็นตัวเงินที่จะต้องหักนะครับ เท่ากับ แสนห้านะครับ เป็นตัวหักก็ต้องใส่วงเล็บ ต่อไปนะครับ ก็คือเช็คบวกผิดบัญชีนะครับ หัวข้อนี้คือหัวข้อหักนะครับ เช็คบวกผิดบัญชี เราก็หักเหมือนเดิมนะครับ เช็คบวกผิดบัญชี ยอดเงินนะครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เราทำฝั่งธนาคารครบแล้วนะครับ ต่อไปฝั่งกิจการบ้าง ฝั่งกิจการนั้นก็จะเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับ จากบวกเป็นหัก จากหักเป็นบวก ตัวแรกนะครับ บวกตั๋วเงินรับ แล้วก็ดอกเบี้ยรับนะครับ บวกนะครับ เมื่อบวกก็เปลี่ยนเป็นหัก ตั๋วเงินรับและดอกเบี้ยรับนะครับ ตั๋วเงินรับมีมูลค่าเท่ากับ หกหมื่น นะครับ ดอกเบี้ยรับ เท่ากับ เก้าร้อยสิบเจ็ด เอามาบวกกันนะครับ ออกยอดมาเป็นตัวหักนะครับ หกหมื่นเก้าร้อยสิบเจ็ด ต่อไปนะครับ บันทึกบัญชีผิดนะครับ หัวข้อนี้บอกว่าหัก เมื่อหักก็ต้องเปลี่ยนเป็นบวกนะครับ บวกบันทึกบัญชีผิด ด้วยยอดเงิน เก้าหมื่น ต่อไป เช็คคืนหัก ก็ต้องเปลี่ยนเป็นบวก เช็คคืน สี่หมื่นยี่สิบหก หักดอกเบี้ยจ่าย ก็ต้องเป็นบวกดอกเบี้ยจ่าย สองพันเก้าร้อยสี่สิบ และ ตัวสุดท้ายนะครับก็คือค่าโทรศัพท์ หัก สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็เปลี่ยนเป็นบวกนะครับ เขียนว่าค่าโทรศัพท์ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เรานำมาครบหมดแล้วนะครับคราวนี้เราก็สรุปยอดกัน เริ่มต้นก็ตั้งที่ธนาคารนะครับบวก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  บวกบวกนะครับแล้วก็มา หักแสนห้าหักเจ็ดหมื่นเจ็ดหักหกหมื่นเก้าร้อยสิบเจ็ดนะครับแล้วเราก็สรุปยอด สรุปยอดนะครับจะได้ยอดเท่ากับ เก้าแสนหกหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบหก นะครับตัวเลขนี้ก็คือยอดเงินฝากที่กิจการบันทึกนะครับเราจะเห็นว่าเราตั้งต้นที่ธนาคารนะครับด้วยยอด เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ สุดท้ายนะครับบวกหักบวกหักตามเครื่องหมายที่เราเขียนมานะครับก็จะได้ยอดเงินฝากที่กิจการบันทึกพอดีนะครับนั่นก็แปลว่าเราทำถูกต้องแล้วนะครับ